สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง FC ครับ บ่ายวันนี้ซันดาฟาร์มก็ มีความรู้ข้างคอกจะมานำเสนอพี่น้อง FC เกี่ยวกับเรื่องพยาธิเม็ดเลือดนะครับ อีกสักคลิปหนึ่งเพราะว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นที่ซันดาฟาร์มพอดีเนาะแล้วก็จะ ไม่อยากให้มันผ่านไปมีเหตุเกิดก็จะทำให้พี่น้องได้เห็น ควายตัวนี้ครับ ชื่อน้องออมบุญเนาะน้องออมบุญ ผมถ่ายพยาธิไว้เมื่อวันที่ 19 ตุลา นะครับ ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ไปเมื่อวันที่ 19 ตุลาเดี๋ยวกันเสร็จแล้ว ก็ ถ่ายมาได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ถ่ายมาได้เดือนกว่าๆทีนี้ มีเหตุการณ์นางตอนแรกที่ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ไปครับ ขนยังไม่ร่วงนะขนยังปกติดีทุกอย่าง นะแล้วก็พอ ผมถ่ายพยาธิไปได้สัก ครึ่งเดือนได้นะครับ ก็มีอาการขนหางร่วงนะฮะขนหางร่วงเราก็รู้ได้เลยว่านางติดพยาธิเม็ดเลือดชนิดรุนแรงนะครับ ชนิดรุนแรง ผมก็เลยวันนี้ก็เป็นวันเดี๋ยววันนี้เจ้าชาญจะ เดินทางไปทำงานที่อื่นนะครับ ก็ให้เจ้าชาญส่งท้ายไว้เลย วันนี้ฉีดยา เพราะว่าถ้าผมอยู่คนเดียวจะฉีดยายาก ก็เป็นการส่งท้าย สำหรับงานเจ้าชาญเคสสุดท้าย เนี่ยได้ฉีดยารักษาพยาธิเม็ดเลือดไปครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูว่า มัน เป็นพยาธิเม็ดเลือดแบบไหน พี่น้องจะได้ดูจะได้รู้ว่าควายของพี่น้องวัวของพี่น้องเป็นเหมือนกันไหมถ้าเป็นต้องฉีดยาซ้ำ ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายพยาธิชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ พี่น้องเมื่อเห็นลักษณะอย่างนี้ครับสักครึ่งเดือนถ้ามันมีอาการ15 วัน เราสามารถถ่ายซ้ำได้ แล้วก็ถ้า15 วันแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็ถ่ายซ้ำอีกได้ แต่ถ้าถามว่าเราดีขึ้นดียังไง ขนมันจะขึ้นโดยลำดับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขนขึ้นดีโดยลำดับเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับพี่น้องครับอันจะเริ่มลงมือฉีดเข็มแรกนะครับ ยาพยาธิเม็ดเลือดนะครับสำหรับพี่อื่นใช้กี่เข็มไม่รู้นะแต่ของผมใช้ยา2ชนิดฉีด2เข็มนะครับพี่น้อง ฉีด2เข็ม นั่นแหละอาจารย์วางมือดีๆฉีดดีๆเลยนิ่มๆนะครับ <laughs> นอนเลย ค่อนข้างจะดื้อน้องออมบุญนี่ ปกติเป็นควายน่ารักไม่ดื้อนะ แต่เดี๋ยวนี้เจอฉีดยาหลายหลายครั้งแล้วเลยค่อนข้างจะปฏิวัติ <laughs> นี่
เดี๋ยว
ฮะ
เข็มไม่งอ
ไม่งอไม่งอหรอกถ้าเรากุมมือดีๆจะไม่งอ นี่ครับ อาการของออมบุญนะครับ วันก่อนนี้พี่น้องขนหาง จะสวยนะครับ ขนหางจะสวยเป็นพุ่มเลย ฝั่งนู้นมั้งอีกฝั่งมั้ง
ตรงนั้น
ดูแล้วพื้นที่มันนอนแล้วพื้นที่มันเหลือน้อย
ถ้าในสองแบบเนี้ยสบายสบาย
การฉีดยาเข็มที่2นะครับเนี่ยดูนะครับการฉีดยาจะต้องผูกไม่ผูกเชือกสะพายนะพี่น้องต้องผูกเชือกเขามันถึงจะไม่อันตรายถึงตัวเรานะครับ ทาบมือแน่นๆแล้วฉีดเลย นี่ เป็นการถือว่าเป็นการส่งทางอาจารย์จะไปทำงานอยู่กับแม่ครับไปหาประสบการณ์นะเดี๋ยว ไปได้ประสบการณ์เยอะๆแล้วค่อยกลับมาดูแลควายต่อ <laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะการฉีดยาเสร็จแล้ว ผมให้ดูผมไม่ต้องเปิดอวัยวะเพศเนาะเปิดอวัยวะเพศก็มันควายเผือกมันจะดูยากแต่พี่น้องดูหางนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวนะ แรกๆเลยอ่ะอาจารย์ถือหางให้อาจารย์หน่อย ถือให้นิ่งๆหน่อย เนี่ยแรกๆเลยนะพี่น้องมันจะหล่นขนเนี่ยจะหล่นเหลือแต่หนังเลยนะ เนี่ยเหลือแต่หนังผมเห็นมันมีอาการเริ่มมาตั้งแต่ฉีดยาพยาธิชุดใหญ่ไปได้15วันขนร่วงเหลือแต่หนังเลยแต่ตอนนี้เนี่ยครับเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะพอเริ่มดีอย่างนี้ เราซ้ำยาแค่2รอบพอเนี่ยรอบนี้ผมซ้ำแล้วพอเลยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูอีกหลังจากนี้อีกสัก15วันหรือ20วันจะอัปเดตขนหางให้ดูพี่น้องจำภาพนี้ไว้ให้ดีนะอันนี้ครับขนเริ่มขึ้นนะครับวันแรกๆผมดูแล้วผมไม่ได้บอกชาญก็ขนเหี้ยนเลยครับขนเหี้ยน อันนี้เป็นการทำยาซ้ำครั้งที่2สำหรับการเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะพี่น้องนะควรจะทำซ้ำนะครับควรจะทำซ้ำแล้วจะหายขาดเลยครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปครับสวัสดีครับ